ที่เลิกปนี้กะเฮอแม่กอง
บ่นี้
หมออันนี้นะ
มีก้นขี้ไปแล้วบอกกับก้นประตูอยู่หัน
เย้ ติดเฮแล้ว ทุกคนตอนนี้ค่อยมาฮอดเฮิร์นแล้วเนาะน้องติ๊กหน้าเพิ่นสิว่าแน่เด้อ
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่า ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วนะทุกคน
วายประตูมีได้ได้พี่เลยซ้ำ
หืม
พี่เลย
หืม
พี่เลิกปนี้กะเฮอแม่กอง
บ่นี้
หมออันนี้นะ
มีก้นขี้ไปแล้วบอกกับก้นประตูอยู่หัน
เย้ พี่เลอะ นะป้าดีนะตัวนี้นะสีฟ้ามือนะ
ก็แล้วไปซื้อดูก็เท่าเกิบนะเนาะ
ป้าดี
ซื้อมาให้ผู้อื่นนี่จ้ะ หากซื้อนี่
เบิ่งดูเกิบนะ พอดีบ่ฮั่นนะเบิ่งพอดีบ่นี่ พี่เลอะไอ้น้อยได้จ้ะ
นี่เอาเนาะขนมนี่เนาะ
อันนี้นะชุดเธอไอ้น้อย เอาไปเธอไอ้น้อย เธอแม่กล่องฮะ
เดี๋ยวเราไปหาแบงปิ้งนึงเนาะไปหาเนอปิ้งกัน
พอดีบ่ได้เกิดไม่มีพอดีจะเธอไอ้น้อยแหละ
เอ๊ะเอ๊ะถอดเกิบเอ๊ะเอาเกิบใหม่นะเอ๊ะ
ว้า ย พอดีอยู่ มาน้อยพอดีนะ
ตื่นได้อยู่แต่ติงหน้าศิลปะขี้คันลง
โยเฮ้ยเนาะเบิ่งกังเว้นอิติท่านสังหารให้มันหมดก่อนมาแล้วนะฮะนึงในโลแสนเออโลละแสนละนะคอยสิขายส่งให้โลแปดสิบก็ได้เป็นว่าหนูจะเต็มโลบ่นะโลละ
คือบางดูฮันแม่กบน้อยเท่านะ
ได้ทุกคนได้เกิดมาฟ้า
ที่เลยนะคือช่องของตัวนั้นนะ
แม่อาบน้ำเพิ่นดีป้านี่ ไอ้วันมาละ มื้ออื่นพนละมะ
มือนี่รักมาไล่มือนี้
นะ อ้าวเกิบคีบนะแม่ดอมๆได้ซื้อมาไว้เฮ้ออันนี้นี่นะไว้คีบนี่นะ
ถือได้มีนี่เกือบญาติเดียวคือยุบ
สองคู่
ญาติเดียวคือละมากับข้าพ่อมาวะเป็นจะสร้างปะนะ
ปลาดองปลาเมยลา
เอ๊ะ
บ่แม่
เออดีใจ
มันไปไหลเชนมมันไปหาแม่เธอผู้น้อย
น้องติ๊กหน้าความรู้สึก
ดีใจบ่ติ้งแน่
แม่อยู่นี่
เพิ่น
มาพี่อีล่าไอ้ถามแน่
เจ้าไล่มามาที่ระโบน
อีล่า
เพิ่นอันนี้
เซอร์น่ะพ่อซื้อมาเฮอนะ
บ่เพิ่นเขาบ่ที่นี่
เยี่ยม ประจูน
ป้าดอมตัวนั้นนะป้าดอมซื้อป้ามาเฮ้อ
ประจอม
งามบ่
อืม
อ้าวขนมนี่อย่าเอาเนาะมีเอาขนมประกองกินผู้เดียวขนม
ดีใจบ่
เยอะนะ
นี่
ดีใจบ่ได้เสื้อใหม่ไหนล่ะ
ลืมเราเอาปลาเข้าตู้เย็นก็เลยจะลง
อีพอไปเสื้อม่องบอกเมื่อนี้นะพ่อ
เชื่อหลายไม่หลาย
เสื้อล้าน
เสื้อสิเลย
ล้านก็อี
เจอล่า
เมื่อเลิกไปยามนะ
ย่าเมื่อคืนมาแล้วนะได้เครื่องกระชาก
อ๋อ
แกกินแล้ว
ดีใจบ่ได้เซอร์งามเลยล่ะ
ดีใจ
ขอบใจป้าดอมก่อน
ขอบใจเด้อป้าดอม
ป้าดอมฝากมาเฮ้อเซอร์นี่นะเกิบนะป้าตุ้นซื้อเฮ้อได้เกิบใหม่อี อื
เยอะจัง
ม หืม
ผีโป้งคนเยอะ
อ๋อจีหลอทุกคน เอ้ยกับแม่ใส่จีหลอ
ค่ะจะมาที่นี่
ว้าว ร้อยห้าสิบโตต่อห้าสิบพัน เป็นเงินบาทก็ประมาณว่า ห้าสิบบาทเนาะไอ้กองเนาะ เงินไทยก็
เท่าเลย
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันค่ะเท่าเลย หกสิบคน
หกสิบบาทว่ะ
หกสิบเจ็ดสิบคนนะ
ที่ร้อยชาวกีน
ร้อยหนึ่งกับหกสิบปลายพัน
ที่เหลือไอ้เกณฑ์
โอ้ไม่เห็นหุง
หลายได้ได้ทุกคนเลยนะจีร้อนนะ
รับแล้ว
ยามนี้ให้กระเต็ก
โอ้ผมไม่เห็นหุงจ้ะ ฮะ เอ็ดเท่าได
ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้แล้วกับเสาแล้วเนาะ ตอนเช้าๆเบิ่งบรรยากาศนะทุกคนบรรยากาศยามเช้าเนาะ มีหมอกมีเมฆ บรรยากาศยามเช้าๆก็สิประมาณนี้แหละ ตัดมาตอนเช้ามื้อนี้ก็ค่อยก็สิลงอาบน้ำเนาะทุกคนอาบน้ำเซ่เนาะ บรรยากาศยามเช้าโคตรงามเลย
ดิ้งไหนได้ไปเพอ
ไปลงน้ำเจ้
ไปน้ำเพอ
น้ำตู้
แม่ก็จะอาบน้ำน้ำป้าวะ
หอนเด้ เย็นสบาย
เย็นสบาย
มีปีนบ่นี่
ป้าใครกินกัน
เย็นแล้วอี
อ่ะ ลง อ่า ติดเหแล้ว ได้แล้ว เป่า ที่มึงเป่า
ให้ให้ก็ และ
เย็นเด้ แค่นี้ จะล้างหน้านะอดไม่ได้ เมื่อท่าไม่ ลอยน้ำไปแล้ว
พ่อเอาไปต้น พ่อเอาไป
จะยิ่งดัง
สบาย
มาเลย
ไป นะ เอาดินทรายนี่คัดผิว ตอนยังน้อยชนบทตะกี้ได้ทุกคน เอาดินทรายคัดผิว เพื่อผิวขาว อ่าเพื่อขาวเลย <laughs> ได้ผลทันตาเลยฟิล์ม ยังล้างโตได้ละ
เอาได้ค่ะพี่เลย
ไป เขินก็คือเซ่นะสบายมันไปอาบน้ำ มาสามารถไปห้องละคนเลย
มาไม่เจมส์พุทธกร
เป็นอะไรแต่เพื่อเย็นมาคือว่างานยงยงดู
แล้วแกก็
โอ้โห
ไอ้โค้งมันน่าดี
บ่เจ้าอันนั้นยุเจ้าเอาซื้อยามาเซอร์ยุ
อืมชื่ออันนี้กูหักอันน้ำไม้ย่ามันนี่ชื่อยา
ยาแดงได้
ยาแดงชื่อแห้งเจ็บ
โอ้ยมันแห้งไว้
อืม
มันกันเซอร์พร้อมพี่เลอะทื่อเจ้านี่นะ
เป็นนะกูเป็นน้องแก้วนั่นชื่อยาไม่ถือ
เออ
ใช่แต่ถ้ายาพงนั่นกูโหยเชื่อเชื่อ
อยากกินได้กินอยู่
ยาบ้านเชื่อจะกินที่กูมา
กินเซฟ้านะ
อืม
พ่อมันดีชื่อเดียว
เออมียาพงจะมาเฮ้อมึงดู
บ่แล้วต้องล้างบาดต้องทายาต้องกินยา ต้องปิดไว้บาดกับบาดกัน
ยานั่นก็ยาแดงมันไม่กินมันก็จะกิน
นั้นหมดแล้วนะเข้านะแม่
โอ้ยยังคิดดีกว่า
มาทุกคนมาเบิ่งขึ้นทางเลยนะ
ขึ้นทางพูด
เอาขึ้นมาอีกนี่
ขึ้นทางนี้วะ
อืม
ตอนนี้ไปเบิ่งเขาก็ เกิบกะทอดเกิบ นี่โขนก็น้องไปได้มาเฮ็ดปู
มาไม่หมด
หมุนมาหมุนมา ตอนนี้ก็ปีนแล้วนะ ปีน
โลกโลก
อู้ยังหลายอยู่ยังเต็มเล้า
อืมเป็นแล้วเขาคือ
แพงอยู่บ่โอเค มาทุกคนหลายๆคนอาจสิแบบเคยเคยแต่กินแต่บ่เคยเห็นแบบบ่อนไว้ข้าวเนาะ
อืม
คือว่าเล้าข้าวอะแล้วบางคนมีแต่ซื้อข้าวสารอยู่ตลาดมากินส่วนหลาย นี่ เล้าข้าวคือแบบบ้านทุกคนนะเฮ็ดหน้าแล้วก็มาไว้นี่ตอน ตอนเกี่ยวแล้วเอาขึ้นเล้าใหม่ๆเต็มพีได้ทุกคน เต็มฮอดพี่
จุนะจุนะจุนะ
จุพี่เข้าอะนะเดี๋ยวนี้ก็มันก็ฮอดเดือนสิบเอ็ดสิบสองแล้วก็ฮอดยามเกี่ยวข้าวอีแล้วเนาะจุยามเกี่ยวข้าวก็ข้าวเฮาก็ยังเหลือซำนี้แต่ก็กุ้มอยู่ยังหลายอยู่นะทุกคน
มันพอกินอยู่
ยังพอกินอันนี้นะลูกลูกสาวลูกชายเพิ่นมาแต่ปุ๊บต่างเมืองพุ่นละ
มันตะมือตะหน้าแล้วไม่ได้แล้วเข้าลูกชายนะ
อันนี้นะเพิ่นเพิ่นตักไปต้อนลูก
ลูกไม่ได้แล้วเขาลูกชายลูกสาวก็ได้
ลูกชายลูกสาวก็เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะขายเครื่องขายเลยสิบ่ได้เฮ็ดนาคือจื้อเฮาซื้อ
ซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกิน อันนี้น่ะบ่ได้ซื้อข้าวนะทุกคนฮะ ยังหลายอยู่เลยทุกคนเอ้ย
เออแม่นะพ่อได้กินอยู่ เป็นลูกเป็นได้
คือแบบข้อยเองก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่นำเมืองผู้ก็
เป็นหอดลูกเป็นโฮงลูก
ป้าผู้เดียวแบบคือข้อยก็ซื้อกิน ซื้อแบบอันสุกแล้วค่อยผัด อันนี้เราต้องได้ไปสีก่อนแล้วก็เป็นเม็ดข้าวสารแล้วเราจั่งมานึ่ง
คือน้อยไป อายเอ้ยนี่ได้แล้วข้าวจะคน
อืม อีแม่ก็ตัก ถ้าเบิ่งอีทุกคนเอ้ยปีนี้จะจักได้น้ำท่วมแน่บางทีก็มีเต็มซ้ำปีก่อนเนาะ
มันโชคไอ้เจ็ดแปดเออแล้วเป็นสกับ
ก็คือ
นี่หรอ ได้ แค่เลิกถือนะพันเราทะเลเต้สุกเบาสุกเลย
เลิกก่อน
แต่ว่าลูกชายท่ออันนี้นะ
อันนี้นะคือเราหรือว่าสารเก็บข้าว
นี่
ย่อได้บ่สตุน
บ่แม่น <laughs> บ่แม่นว่าเอาข้าวไปขายซื้อ ไอโฟน <laughs> โอ้บักหนักมันเพ้ออะไรย่อได้ไหม
แค่นั้นเนาะ
เออนี่ได้เลย
อ้ายบ่ได้ ไม่ฝืนตัวเอง ได้มาไปหน้าแล้วได้
ถือชะโลกท้อ
พอดีสิ ตักสี่กระสอบนะ
เป่านะ อาร์ตไม่อาร์ตนั่นมาแล้ว เป่านี่เลยนี่ของตาเลย
ที่เนี่ยตักข้าวกะ อ่องเต้าตั้งแต่เหิงเขาเลยแล้วแม่
ตาอีนาย
ตั้งแต่เซนอีตาอีนายพวก
เออ
โอ้โหตั้งแต่เซนอีนายพอนี่นะ
เออ พออีตาอีนายพี่อีละบ่
ตั้งแต่พออีโอ้โหนะอันนี้มันหักกะอ้อ
แต่พออีนายอีพุ่นล่ะ
อันนี้อ่องเต้าทุกคนอุปกรณ์ตักข้าวนะอันนี้แหละ
มูนตะก้าวตะแก่ไม่ได้ทิม
มีประโยชน์เด้ออ่องเต้ากับแต่จักเต้าพี่ละและอันนี้เซโนนะเป็นอันนี้เซเบิ้งดีอ้อ
เพกบ่เต้าไปเลย
เต้าเ
หมูแต่เกิดมายังไม่เคยกินเต่าเลยแบบนี้
อืม
เบิ่งแม่อันนี้ก็อันนั้นเนี่ยตักข้าวก็เอาอ่องเต้านะ
เดี๋ยวอาจจะได้อันตรายยังลายอยู่เนี่ย
ตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายพูนะทุกคน <laughs> วิธีอาร์ตได้สะเอ้ย แบบบีดีเซอร์กับเจบีดีเซอร์ล็อกเลย เออมีแต่เกาะไว้แต่ซื้อฮะนะทุกคน เกาะให้มันคือแต่ซื้อมันมันบ่ได้มีแบบ มันบ่ได้มีประโยชน์อย่างอันนี้มันก็แตะ แบบนี้
ก็ไว้ซื่อๆ
เออ บ้านเฮาประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยคันมีโจทย์หลายคือแบบขึ้นทางเก่ากับลงทางเก่านะทุกคนนะ โอ้โหลมตองละเดือนสิบสองโหลมอ้ายละ ถูกปลุงปุ้งปุ้งลงนี่เสียงน้องทุกคน
นี่กองน้อยเนาะ
ทุกคนมาวันนี้ก็สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเป็นกำลังใจให้การ์ตูนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย
ไก่ดีลูก